นี่นะคะก็นี่ค่ะ รถไปวัดนะคะ เพราะว่าป้าก็ไปวัดด้วย นะ อ่ะป้าก็ไปวัดด้วยนะคะนี่
โอเคใส่ใส่เพิ่มได้ใส่เพิ่ม
โอ้โห เอ้ย
โอ้โหพายตะเอวอ่อนเลยใส่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
สบายจนเอวอ่อนเลย
ใช่
เออ
โอเคเดี๋ยวใส่เพิ่มอีกได้ ห้าถุงใช่ไหม
แซวเล่นแซวเล่น
ห้าถุงใช่ไหม
หก
หก
แล้วต้องใส่นั่นอะไรไง
ไม่ไผใส่พระพุทธด้วย
พุทธเหรอ นอโอเคมีมาห้าถุง
จ้ะ อืมโอ้ยของคอยนี้ใส่มาแปดถุงเลย
แสดงก็ตื่นดึกกันนะเนี่ย
เปิดดากเปิด
สี่ห้า
เออ
ดาก
โหเปิดดังเลย
เปิดดากเลย ดากนี่ไม่เอา
<laughs>
เออเออแห้
เอ
ดากนี่ไม่เอาแอนขึ้น
งดี
อปู
ไป
ปูโอ้ยให้คนอ้วนขึ้นไปเนาะ
เท้าก็ขึ้น
มันสูงไหม
สีนั่งไซคำบนั่งหลังนั่น
เออเฮ้ยเสียสละให้คนอ้วนนั่งข้างหน้าหน่อยเถอะ
เราก็ต้องนั่งข้างหลังสิคะ
ทีนี้มีขากล้องยงยังนั่งหลังอะดีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวปูให้เต็มเลยเนี่ยเอาเอา
เสด็จพี่
ยกตะกร้าก่อน
มาแบบทรงลงเสียงเลย
อาบน้ำหรือเปล่า
หน้าล่างอยู่บ่บุเสด็จพี่ก็ได้
ปูบอกว่าไม่ต้องอาบน้ำมาเลย
เขาบอกคนรอไม่ต้องทำอะไรเยอะ
นั่นละ เออ
อ่า
ปุ๊บบ่อยากลุกจังสันตัว
อืม
ประดาขนใส่เลย
เอาเลยใส่เลย
ไปขึ้นรอเลย
อืม
รอเลย
ป้ามาก็ได้ขึ้นเลยได้ไปเลย
ไปสายแล้วสายแล้ว
ไปคนเดียวเลยแหละป้าก็ไปกับพี่หนูว่าที่แหละ
ก็นั่นแหละ
คันเดียวเลย
ขึ้นรอเลยอย่างถึงบอก
ใช่เรานั่งหลังกันนี่แหละ
อืมเดี๋ยว
ขึ้นรอได้เลยป้ามาก็ขึ้นรถก็ไปเลย
เอฟซี
เอาเอาเอาอาหารเรามาไว้ข้างหลังด้วยเลย
ออกมาข้างนอกเลยข้างหน้าเอาไว้
เออ
ข้างหน้าให้คนนั่งบ่
นี่เห็นไหมนี่ น่ารักไหมเห็นไหมเหมือนคนเลย
โอ้โหอุ้ยทำไมสวยจังเลยโอ้ยของพี่อนุวัฒน์น่ารักจังเลย
ต้มไก่ นะ อร่อยมากนะแล้ว
ต้มเอง
โอ
พระจะไม่เคย้ฉันที่ไหนอร่อยเท่าที่นี่มา
ใช่ไหม
ต้มเองใช่ไหม
ก่อน ต้มเอง
ต้มเอง
ฝีมือ
อืม
โอ้แสดงว่าเป็นคนที่ทำกับข้าวเป็น
มีข้าวอยู่ข้างล่างด้วย เออทำเป็นสิไม่อดไม่เป็นก็อดตาย
เออ
โอ้วันนี้ทำกับข้าวใส่บาตรเองเลย
เออมีขนม
เออ
เราไม่มีกายศาสตร์นะจริงๆวันนี้เป็นวันศาสตร์แต่เราก็
อืม
ใช่ต้องมีขยาศาสตร์คนไทย
มี เราไม่มีกาย
อืม
เอาถั่วตัด
ศาสตร์แต่
โอ้อันนี้ได้
ถั่วตัดนะกินแทนกันได้เออถั่วตัด
เอาถั่วตัดมานะท่านผู้ชม
เออ
ไม่เป็นไรมีอะไรก็ใส่
พอพอเห็นขนมแล้วก็นึกถึงขนมที่บ้านยังลืมเอาเลย
เหรอบ้านไหน
อันนะ ละละยาละเอาแล้ววะ
อ้าวก็ไปทันนี่ตอนนี้นี่
ยังนะเขาภาษา
ทันไหม
เออวิ่งสิวิ่ง
กัน
โอ้วิ่ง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 ทันทันทัน
ผมได้กูเอาที่หัวเรือ
ยังนี่
ลืมขนมบอก
ลืมขนม
นั่น
ซื้อมาแล้วลืมขนมได้ไง
ตะกร้าย่าไปแม่ไปเอามาใส่แม่ลืมด้วยหัน
เอาเอาเอาผู้ใดลืมหยังก็พาไปเอา
อ้าว
ตุ้ยนี่
เออวันนี้วันนี้โดนตาเล็ก
คืออะไร
โดนตาเล็กไงพี่
โอ้
จ้ะ
ไม่ไม่ตาบวมใช่เหรอโดนตา
อืม เขาเขาเดี๋ยวนี้เขาทำเขาทำแบบว่า เป็นเป็นงานใหญ่ของจังหวัดไปเลยอ่ะ
อ่า
อ๋อแซนโดนตา
ก่อน
แซนโดนตาเป็นงานประจำปีจังหวัดสุรินทร์เลย
นะ เหมือนกับ นครศรีธรรมราชศาสตร์เดือนสิบใช่ไหม
ก่อนที่จะถึงงานช้างเดือนพฤศจิกาเดือนปีเดือนนี้แหละจะเป็นงานใหญ่ของ
โอ
มันจะตรงกับ
จังหวัด
น่ะ
เทศกาลเจพอดีเลยพี่
เห็นไหม มันเป็น
โอ้
อืม
ประเพณีแต่ละภาคเนาะ
ไปพูดใน เอฟ ซี ได้ดูบ้างช่องเราอ่ะนะเพราะว่ามันมีอะไรนี่ ดูความน่ารักของ
อืม
YouTube นะครับ
ดูของทำบุญนะ
นี่นะฮะ
เห็นไหม
เต็มกระบะรถแล้ว
เออ ขึ้นกระบะแล้วครับในในรถนี่จะขึ้นไปกี่คนแล้ว
ขึ้นกระบะ
ค่ะ โอ้ ยูทูบ ไป
พระนุไม่รู้ว่าแม่จะไปใส่บาตรวันนี้
ใส่เสื้อแดงมาด้วยวันนี้วันอาทิตย์
แดงมาด้วยแดงคนเดียวเลย
วันอาทิตย์แดงคนเดียว
ป้าไทยบ้านก็ไม่แดงนะจะ
แล้วตอนนี้ขึ้นรถแล้ว
เอาสูงกว่านี้มีอีกไหม
ใช่ไหมถ้าเราบอกว่ารอกี่
ฮะ
มันจะไปแค่คันเดียวนี่แหละจะไปคันไหนเสือ
ขากล้องนะงับเด้อ
สาวใหญ่
เสือก็จอดซื้อของใส่บาตรนะคะนี่ค่ะ ไกลถึงวัดแล้วนะคะ ไง เอฟ ซี นะคะ ชาวบ้านบางบางบางท่านก็กำลังไปวัดนะคะนี่ โอ้เราคิดว่าเรามาช้าแล้วนะคะ นะบางท่านก็เพิ่งไป มาถึงวัดแล้ว โอ้ รถมอเตอร์ไซค์หลายคัน ก็เริ่มทยอยมานะเนี่ยค่ะเป็นภาพบรรยากาศที่วัดนะ เอฟ ซี นะทุกคนก็เริ่มทยอยนะมา วันนี้วันศาสตร์เล็กศาสตร์เล็ก นี่นะ น้องนิดทำอะไรเนาะน้องนิด <laughs> นี่นะบรรยากาศ ที่วัดนะฮะ มาแล้วมาแล้ว นี่ฮะมาแล้ว อ้าว มุมนี้เลยพี่มุมนี้พี่ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วโมเฮ้ยโมเฮ้ย เออ มาแล้วเดี๋ยวเราไปเอาข้าวก่อน เดี๋ยวเราไปเอาข้าวก่อน เอฟ ซี พี่นวัดมาถึงแล้ว มาแล้วนะวันนี้ป้าก็มาใส่บาตรด้วยนะคะ เอฟ ซี อ่ะแล้วก็พร้อมทีมงานทุกคนเลยนะคะวันนี้
แต่ละคนนะคะ
อ่ะนะ
ป้าไทยบ้านจะสะพายเปเลยนะ
สบายไงเรารู้ว่าต้องถือกล้องเราต้องทำแบบ
<laughs> ป้า อ่ะ
เตรียมกันหมดแล้วเหรอ
มาแล้ว ป้าก็มาแล้วนะคะ ไปเราเอากับข้าวไปให้เขาใส่ก็เถอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปอ่ะ ก็กับข้าวมาไปหมดข้างบนหมดแล้ว
ว่าแล้วเข้าไปจนเบิดแล้ว
ค่ะ
เหรอ
ทยอยไปที่ละน้อย
โอ้
กับข้าวเด้บาดนี้
กับข้าวเด็ก
กับข้าวขึ้นไปแล้วเอามาเอาอยู่ก็ได้
ใส่กับข้าวก่อนเนาะ ข้าวใส่ที่นี่เหรอ ที่นี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ข้าวใส่ตรงนี้เหรอครับ
บ้านมาแล้ว
ก็คือรวมไปที่นี่เลยไม่ได้ใส่
สวัสดีค่ะ
เขาบอกว่าเทใส่ลงไปได้
<laughs>
ไปกับข้าวไปเดี๋ยวเราไปใส่บาตรสวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะโอ้โห
สวัสดีครับพ่อ เจอกันตอนไหนก็ยังหล่อเหมือนเดิมสำหรับพ่อผม ครับหล่อขึ้นทุกวันทุกวันอ่าเรื่องต่อไปก็คือวันที่สิบสองนะครับน้องผู้ใดที่มีรถไถส้มนะครับนอกทางบริษัทปีติเทคเตอร์จะออกมาให้บริการซ่อมรถไถนะครับบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศาลาประชาคมหมู่ที่แปดเฮาอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่องานจะมีการแข่งขันล้างรถไถนะพอเนาะผู้ใดมีรถไถก็เอาไปนะครับได้ไปร่วมนะครับไปร่วมงานในวันที่สิบสองกันยายนนะครับที่จะถึงนี้ที่ศาลาประชาคมหมู่ที่แปดนะครับในเวลาเก้าโมงเป็นต้นไปนะครับเนาะกับผู้ใดอยากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยากซ่อมรถไถก็สามารถนำรถไถเข้าไปติดต่อกับช้างหรือว่าทีมงานปีติเทคเตอร์โควต้าได้ที่ศาลาประชาคมนะครับเนาะขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งก็คือบุญกฐินเฮานะครับเนาะวันที่สิบแปด สิบแปดตุลาคมนะครับเนาะกับบุญกฐินสามัคคีบ้านสรศรีหมู่ที่แปดเฮาก็คือเราจะหาปัจจัยนะครับแล้วต่อเติมไอ้ศาลาด้านข้างเราให้แล้วเสร็จนะครับเนาะอีกอย่างหนึ่งคือทางโรงครัวและห้องน้ำนะครับเนาะการได้นะครับว่าคุณพ่อไอ้ป้าแตนแล้วก็คุณพ่ออนุวัฒน์และทีมยูทูบเบอร์นะครับจะร่วมเป็นเจ้าภาพนำนะครับเนาะทีนี้เนาะขอสาธุบุญกับป้าแตนและก็คุณพ่ออนุวัฒน์และทีมยูทูบเบอร์ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือพี่น้องบ้านสรศรีเฮาทุกหลังคาเรือนนะครับเนาะเดี๋ยวบ้านไกลเคียงเฮาตอนนี้ก็มีเจ้าภาพผ้าไตรนะครับคุณกัลยาเนกันหาและก็แม่ประมวลนะครับเนาะที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพและอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีผู้ติดต่อมาก็คือพี่เจมส์นะครับนะพี่เจมส์ราชตัวก็คือพี่น้องบ้านวานเฮาเพิ่นว่าจะขอเป็นเจ้าภาพกองกฐินนำนะครับ ตามที่เพิ่นคุยกับผมไว้ผมยังบ่ให้ได้คุยรายละเอียดเพิ่นไว้นะครับเนาะ อีกอย่างคือพี่น้องบ้านเฮาผู้ใดอยากสมทบ เป็นเจ้าภาพกองกฐินก็สามารถติดต่อได้นะครับเนาะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่อะไรพ่อท่านใส่บ้านก็ขอได้เชิญนะครับเนาะ อีกสักพักเราจะทำเข้าสู่พิธีการทางพุทธศาสนานะครับไหว้พระรับศีลแล้วก็ถวาย ภัตตาหารถวาย สลากนะครับเนาะสลากไอ้เขาคือเขาสร้างเขานะครับตามที่เป็น ผู้รักผู้เฒ่าพาปฏิบัติมานะครับเนาะ ก็คือมื้อนี้เป็นความเชื่อของเฮาก็คือทาง ยมโลกเพิ่นเปิดนะครับเปิดประตูนรกไฟให้สัตว์นรกขึ้นมานะครับเนาะมา รับ จากไหนล่ะเพิ่นว่าไอ้รับส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติพี่น้องนะครับเนาะ เฮาความเชื่อคนอีสานเฮาก็ยันพ่อแม่เฮาบ่ได้กินข้าวบ่ได้บุญนะครับเนาะเฮามาพากัน เป็นข้าวสากนะครับเรามาถอย ลงมารวมกันอยู่ที่วัดนะครับตามความเชื่ออีสานเฮาในที่สิบสองของสิบสี่ ต่อไปจะให้คุณพ่อวัดคุยกับพี่น้องบ้านเฮาจังไงเนาะ <laughs> ไม่ได้ยินเสียงคุณพ่อนานคิดถึงคุณพ่อไม่ได้เจอกันหลายเดือนนะครับกับคุณพ่อแต่ยังรักคุณพ่อและคิดถึงคุณพ่อเสมอ เจอกันครั้งไหนก็ยังรูปหล่อเหมือนเดิม ความหล่อไม่จะเพิ่มขึ้น อายุจะไม่พูดไม่พูดถึงอายุนะครับพูดไอ้ถ้ามองตามหน้าตาน่าจะสี่สิบต้นๆนะคุณพ่อเนาะ ครับสี่สิบต้นๆครับ อะไรให้คุณพ่อพูดนิดหน่อยนะพ่อน้องไม่เอาเยอะเอานิดนึง ครับครับครับ
ครับกราบนมัสการนะครับพระคุณเจ้านะครับสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับชาวบ้านสรศรี นะครับเมื่อกี้เห็นผู้ใหญ่พูดถึงจะสร้างอะไรนะ ต่อเติมหลังคา ครับเป็นกฐินใช่ไหมครับ ครับก็ต้องบอกว่านะครับพวกเรานะครับป้าแตน และยูทูบเบอร์นะครับพร้อมด้วย เอฟ ซี ทั่วโลก เหมือนเดิมนะครับจะมาร่วมทอดกฐินสามัคคี วัดป่าห้วยบงนะครับปีนี้ วันที่แปด สิบแปด ตุลานะครับก็มาร่วมเหมือนเดิมนะครับปีนี้ ทอดวัดเดียวคือวัดนี้นะครับมาร่วมบุญวัดเดียวนะครับเพราะว่า เพื่อ จะได้ปัจจัยเยอะๆนะครับแล้วก็มีโครงการที่จะขยายอะไรเพิ่มขึ้นไปนะครับจะได้จะได้ทำกันนะครับถ้าเรานะครับช่วยกันหาเงิน นะครับมาให้กับทางวัด นะครับได้เยอะเท่าไหร่ก็คือเป็นการดีบริหารจัดการ